อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นี่แหละครับต้นเบาบับ ไม้ต่างประเทศมาจาก โซนนอกครับแอฟริกา มีสระ เล็กๆ แล้วลอง ปลูกปาล์ม นักวิชาการบอกว่าจะได้ปลูก2แถว แล้วก็มี3ร่องใหญ่ ปลูกได้4แถว ร่องละ10กว่าเมตรนะครับ10 17อ่ะ17 15 17อ่ะ3ร่องไม่เท่ากันนะครับตรงกลางจะใหญ่กว่า นี่กล้วยเหลือจากวัว นี่มะขามฝักใหญ่ ของพี่ยาที่ดินให้มา ครับมะขาม ต้นแดง ของปีที่แล้ว นี่ก็ มะนาว บ้านเราก็มะนาวบาง ไม่ใช่แปลนพิจิตรอ๋อแล้วก็ สวนกล้วย ที่เหลือจากวัว ครับ ในต้น มุดม่วง นี่ก็ต้นแดงอีกต้น นี่ไผ่ สร้างมนนะครับ นี่ก็สร้างมน เหลือ ต้นแดง ครับต้นแดง ใหญ่สุด แค่นี้ อีกด้าน นะครับ